ลาวพัฒนางวดของวันที่ 12 มิถุนายน 67 กราบสวัสดีเขียดผู้มีแก่คือแขกผู้มีเกียรติ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ด 168 อีกครั้งนะคะ วันนี้พามาพบกับครูน้ำหวานคนดีคนเดิมสถิติเคยถูก5งวดติดๆ แต่เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางเลขที่ออกก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามเลขเด็ด 168 ไว้นะคะ และเชิญชมสิ่งที่น่าสนใจได้เลยค่ะ ครูน้ำหวานได้เคยออกช่องเราไปแล้วนะคะ หรือท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยรับชมจะพาไปทำความรู้จักอีกครั้งนะคะ เลขที่ได้จะได้จากการคำนวณ และงวดนี้ครูน้ำหวานให้เลขอะไรไว้ไปชมกันค่ะ
อายอีหลีถ้าบ่ได้เธอคงขาดใจ ตายตายตายถ้าบ่ได้บายคงตายแน่บ่เหลือแท้ๆบ่ยังแท้ๆย้อนแพ้หลายแพ้
และเลขของครูน้ำหวานก็จะมีดังนี้ 8 1 6 2 และ 3 ตัว 611 ใครชอบก็สามารถตามได้แต่ทางเลขเด็ด 168 ก็เตรียมไว้ให้เช่นกันนะคะ มั่นใจค่ะ เพราะลาวพัฒนาเราพาเข้ามา 3 งวดติดๆแล้วนะคะท่านผู้ชม ทั้งเจาะให้เต็มๆเข้าวินถึง 4 ตัวเน้นๆกันเลยทีเดียว และงวดล่าสุดวันที่ 7 มิถุนาทางเลขเด็ด 168 ก็ไม่มีพลาดค่ะ พาเข้าวินเต็มๆ 4 ตัวอีกแล้ว และงวดนี้มาต่อกันที่สถิติหวยลาวที่ออกบ่อยที่สุดของวันพุธนะคะ ในใครเคยเป็นเศรษฐีพุธไหนกันบ้าง แต่ดูด้วยตาเปล่าท่านผู้ชมจะเห็นเลขไหนบ้างคะที่มาบ่อยที่สุด แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ทางเลขเด็ด 168 ได้ทำการสรุปออกมาให้แล้วค่ะ เลขที่ออกบ่อยที่สุดของวันพุธมี 9 1 และ 0 แต่ทางเราจับเลขอย่างไรดีล่ะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ทางเราได้ถอดออกมาเป็นแท่งกราฟให้เข้าใจง่าย ได้เลขความน่าจะเป็นของวันพุธนี้มาให้แล้วนะคะ อันดับที่ 1 เลข 9 ออกมาแล้วด้วยกันถึง 7 ครั้ง อันดับที่ 2 เลข 1 ออกมาแล้วด้วยกันถึง 6 ครั้ง เลข 0 ออกมาแล้วด้วยกันถึง 4 ครั้ง อันดับที่ 3 เลข 4 กับ 5 ออกมาแล้วด้วยกันถึง 3 ครั้ง และเลขที่ออกน้อยที่สุดก็จะมีดังนี้ 2 3 6 7 และ 8 และบางครั้งตัวที่ไม่เคยออกก็อาจจะมาได้เช่นกัน อย่าลืมดักทางไว้นะคะ แต่ทางเราก็คัดมาให้ในใบทองมั่นใจมาก เพราะคัดเน้นจับจากเลขสถิติมาให้แล้ว และในวันนี้เรามีนัดกัน 2 ทุ่มครึ่งนะคะ แต่เพื่อที่จะไม่พลาดเลขเด็ด 168 อย่าลืมกด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ